อุทยานเจ้าหน้าที่อ่ะ
ใช่ครับผมของเจ้าหน้าที่เขา
เฮ้ยตัวเนี้ย
ก็มาได้ไง มากับแฟน
เป็นไงอะลูกตาเจ็บไงมันขวาง
ตัวนี้มันนอน เฮ้ยตรงนี้มันนอนอยู่ตรงสะพานนี่
ครับตอนนอน ผ่านแล้วออก
ไงอะลูกอันนี้เอาอะไรให้มันกินไหมอุยตาเละเลยอะฮะอะไรหิวไหมหิวไหม
ผมว่าน่าจะมากับไอ้นักท่องเที่ยวกลุ่มที่ว่า
อะ อ๋อเอาไหมเอาไหมกินอะไรไหม
หลังเรา
หิวไหมลูกมี
มันนะพี่ อะไรอ่ะ
ของโปเกมอนไง
อ๋อ
มาไปกลับบ้านเราเลย
ไปแล้วกลับเถอะมา
เก็บย้าย
มากลับบ้านเราเลย
กลับบ้านแล้วลูกมา แล้วมากลับบ้านแล้วไปกับพี่เราไป
มา
มาแล้วมา โอ้ มันก็มาเป็นเรื่องปกติของมันเนาะ
ใช่กับนักท่องเที่ยวนึงเขาจะมาด้วย
โอ้มาลูกไปเธอเดี๋ยวเอาให้มันกินหน่อยมันคงจะหิวอ่ะ
นะครับ
มันก็ไม่งั้นมันคงมาเธอก็อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอาให้มันคงหิวอ่ะมันใช้พลังงานเยอะไง
อืม
นี่ไง เดี๋ยวพี่แบ่งอ่ะเดี๋ยวนะอยู่ข้างหลังเลยเดี๋ยวเอาอาหารจาก อันนี้แป๊บนึง
นี่ขึ้นมาจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ผมว่าน่าจะขึ้นมาเห็นนักท่องเที่ยว
อืม
แลบลิ้นใหญ่เลยแผลบแผลบแผลบเลย
มาหันมาดิ หันมาหน่อย
อ่ะ เดี๋ยวแบ่งเอาของโปเกมอนนะลูกอ่ะ
แต่ตอนเย็นนี่
เอาลูกอ่ะ
นั่งอยู่กันเลย
อ่ะลองกินก่อน ดูสิ
อ่ะเนี่ยเป็นไงบ้าง
ดูดิดูมันถูกใจไหมมันกระดาษมันกระดิกหางดึกดึก
ขึ้นมากี่คนครับ 5ครับ จะเข้าไปพักข้างในใช่ไหมครับ
ค่ะ
เข้าไปไหนครับ
กำลังจะลงเหรอคะ
ครับผม
มาอยู่แถวนี้เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากเลยขึ้นลงวันเดียวอะค่ะ
โอ้อิ่มเลยนะพี่
มันจำเป็นค่ะ มันจำเป็น
ไม่ค้างเหรอครับ
พรุ่งนี้เหลือเวลาเดินทางแค่วันเดียวค่ะ
กลับแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
หิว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 โอ้หิวจริงนะน่ะ อีกไหม แบ่งไว้ให้โปเกมอนหน่อยนึง บอกมันว่าจะให้มัน
อืม
คนละหน่อยนะแบ่งกันนะลูกเนาะ ไป เอาน้ำปะล่ะ น้ำเธอไม่มีน้ำอ่ะเอาน้ำเทมันหน่อยดิ
อยู่ในกระเป๋านี้
มันอาจจะหิวน้ำ เดี๋ยวพี่แบ่งน้ำให้แป๊บนึง หิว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 
โอ้โหกินทั้งวักวักนะว่าหิวด้วยทั้งน้ำทั้ง
หิวจริง
เฮ้ยเดินมาเหนื่อยนะเนี่ย
หิวจริง เหนื่อยดิ
ใช่ครับ พอขึ้นมาข้างบนนี่มันไม่ค่อยจะมีน้ำแล้วครับพอขึ้นมาข้างหลังแพบนหลังแพมันจะไม่มีน้ำแกคงจะหิว
หมามันก็
แต่เป็นหมาเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยเขารู้ดีครับ ขึ้นมาบนเขาเนี่ยเขาจะโทรหากันเอง
อ๋อ
อ้าวเหรอ
จะโทรหากันแล้วทีนี้เขาก็จะบอกว่าให้ไล่กลับลงไปให้ก่อน
อ๋อ
ถ้าไม่ไล่กลับลงไปนี่ถ้าเดินมาไอ้ปล่อยไว้นานๆเขาจะไม่เอาไว้เพราะว่ามันไป
อ๋อ
ไล่ไอ้มันไปกัดไอ้กวางหมูป่าครับ
อ๋
อ๋อ
ที่ลานกลางเต็นท์ที่สูงกวางมันจะเป็นไอ้
อ
จะมีหมูป่าหรือไอ้พวกกวางนะครับผมออกมากินพวกขนมกับพวกนักท่องเที่ยวอะไรทำนองนี้
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ
ทีนี้หมาขับหมาตัวนี้มันจะเปิด
หมากัด
โอเค เลยขึ้นมาทีไรตอนขาขึ้นผมจะตอนขาลงครับผม
ต้อง
ให้หมาไปด้วย
อ่ะต้องปักมากินเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมัน
ต้องเรียกกลับบ้านด้วย